สวัสดีครับ ผมชื่อนายปราโมทย์ ผิวเผือก ชื่อเล่นชื่อโบ๊ทครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1โรงเรียนบางลี่วิทยา จังหวัดสุพรรณบุรี อาชีพในอนาคตของผมคือ อาชีพวิศวกร เหตุผลที่ผมเลือกอาชีพวิศวกรเพราะอาชีพวิศวกรเป็นอาชีพที่มีความรู้ความสามารถในการประดิษฐ์หุ่นยนต์ และมี พื้นฐานในการสร้างหุ่นยนต์ได้อย่างมากมายครับ หุ่นยนต์ในจินตนาการของผมคือ หุ่นยนต์ที่ทำงานแทนมนุษย์ได้ และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หุ่นยนต์ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของมนุษย์อย่างมากมาย เราจะไม่ค่อยเห็นหุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการทำงานภายในบ้าน จึงไม่ค่อยมีใครตอบโจทย์การทำงานของมนุษย์ได้ จากสิ่งที่ผมได้สำรวจ ผมจึงนำมาเป็นแนวความคิดในการประดิษฐ์หุ่นยนต์ตัดหญ้าอัตโนมัติ เนื่องจากในการทำงานทุกชนิด จะต้องใช้ทั้งเวลาและพลังงานในการทำงาน การตัดหญ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแบบคนเข็น การสะพายเครื่องมือสะพายบ่า ล้วนแล้วจะต้องใช้เวลาในการทำงานทั้งนั้น ผมจึงได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ตัดหญ้าอัตโนมัติขึ้นมา และมีชื่อว่า Auto Mower Robot การทำงานของหุ่นยนต์ตัวนี้คือ เริ่มจากเปิดประจุกระแสไฟฟ้าด้วยแผงโซลาร์เซลล์ จากนั้นจะมีระบบการขับเคลื่อนด้วยล้อคู่หน้า และมีระบบการตัดและปัดเศษหญ้าโดยอัตโนมัติ จุดเด่นของหุ่นยนต์ตัวนี้คือ จะใช้ระบบไฟฟ้า และมีแผงโซลาร์เซลล์เพื่อกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้ในเวลาที่นานขึ้น และมีเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง และมีการเดินในทิศทางอื่นโดยอัตโนมัติ การนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคต สามารถนำไปต่อยอดโดยการเพิ่มระบบรดน้ำต้นไม้โดยอัตโนมัติ และยังเป็น หุ่นยนต์ต้นแบบที่เอาไว้ทดลอง อันตรายในสิ่งที่มนุษย์ยังทำไม่ได้ และสุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ฟังผม นำเสนอผลงานของผมขอบคุณครับ